สนุกกับมึง สนุกกับมึงสนุกกับมึง ไปกับพี่ไปเลยอีดอก
มึง
อะไรอีดอก
มึงมาแล้ว
มาแล้วอีเหี้ย
เอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
อะไรมึง
เขามองกู
อีดอกมันโนเขามองกูเฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าเขาชอบกูวะ
โอ้ย
เมื่อกี้ขนจมูกเขาอะชี้มาทางกูอี
โอ้
ดอก
มึงอย่ามาโนเมื่อกี้ลิ้นก็เบิร์นเบิร์นมาทางกูเลย
โอ้ยอีดอกเบิร์น
พวกแกนี่แค่ลิ้นนี่ขนจมูกเมื่อกี้จุกกระจูเขาอะดึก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 มาหาฉัน
อีสัตว์
หยุดเลยเขามองกูมองทะลุอินนี่มาเลยมองลุยน้ำหำมาหากูเลย
แหม อีตุ๊ดชัดอัพเลยพวกมึงอะ
ทำไมทำไม
เพราะความสวยกูอะทะลุกระจก นี่นี่นี่อีน้ำหำมึงลองถามเขาซิว่ามาทำไม
หล่อ เวงพวกมึงไว้ใจกูให้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเสียงสามค่ะ
อะไรคะ เสียงสาม
เสียงสามค่ะ
เสียงสาม
test ก่อน test ก่อน
นะคะ กลัวเสียงนี้นะ
สามสอง action ค่ะ
ทำไรคะ
เที่ยวไหมครับ
นี่นี่นี่
อะไร
เข้าเรื่องเลยไปเที่ยวเท่าไหร่
เสียงสามไหม
เสียงสองดีกว่า
อ่ะให้คิวกูหน่อย
สามสองหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยครับ
พูดอะไรอ่ะมึง
คนไทยบ้างวะ
อีเททิ้งอีชอนชัยอีกระโปก
ว่าไงอีมานะ
มึงถามใหม่ช้าช้าชัดชัด
แรงกับกูเจอกูแรงกลับ เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยครับ
อีดอกมันด่ามึงหน้ารอย
อีดอกเดี๋ยวกูตบแม่งเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หลายทีแล้วด่ากูหน้าลอยได้ไง
ถามใหม่อีกรอบหนึ่งนับสามสองหนึ่งไปค่ะ
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยครับ
อ๋อ
ก็พูดได้
ก็พูดได้ไง
ชีดอกก็พูดได้ห้าร้อยก็บอกห้าร้อยมันน่าลอยน่าลอยอะไร ห้าร้อยก็บอกแต่แรกเนอะ
บอกแล้วจบเลย
แป๊บหนึ่ง
อะไร
กูมีอินเดียแล้ว
ไอเดีย
อยากถามความรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์
อีตุ๊ดพิชาคณิตมึงอะไรจริง
กูอยากรู้ว่าห้าร้อยบวกห้าร้อยเป็นเท่าไหร่
ห้าร้อยครับ
นี่พวกมึงอย่าไปเขาเขินหมดแล้วหน้าหน้าเหวอเลยอีดอก
หล่อแต่โง่ พุ่งดูไปนะ แล้วสี่ร้อยบวกสี่ร้อยล่ะ
ห้าร้อยครับ
ลองถามปัญหาอื่นสิ
ตัวเองถ้านั่งนานแล้วเมื่อยทำไงหรอ
ลุก
เก่งอ่ะ อย่างนี้เดี๋ยวกูถามมั่งอ่ะเดี๋ยวกูถามมั่งโทษนะคะถ้าอย่างขนาดเสื้อเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ
ไซส์
แล้วขนาดกางเกงอะคะเรียกว่าอะไร
ห้าร้อยครับ
ถามขนาดค่ะไม่ใช่ราคาค่ะ
อีเดนินอีเดนินเป็นไร
ชัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณอินเดียรู้แล้วรู้แล้วว่าชักแป๊บนึงนะคะเพื่อนชักอยู่ค่ะแป๊บนึง
ไม่รีบครับ
คนดี
คนดี
กูมีคาถา
มีคาถามีคาถา
นะโม
นะโม
นะมี
นะมี
อามี
อามี
กาฟืด
กาฟืด
โตชินาตเมตาโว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 
มีบทสวดมึงเหรออีหามกันแต่เล่นอีมานะ
ต้องพ่นน้ำ
ต้องพ่นน้ำด้วย เพราะอะไร
กูกลืนไปแล้วอะ
หิว
ออกแล้ว มึงหายแล้วอะ
โอ้ยหายแล้ว โอ้ย
โอเค
เออขอขอโทษด้วยนะคะที่
มึงกูว่าเขาไม่ปลื้มแล้วล่ะอีสัตว์หน้างอเป็นปลาทูแม่กลองเลยอะเมื่อกี้เขาราคาเท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยอ่ะ มึงพกตังมาปะ
ไม่ได้พกมา
เท่าไหร่อะไม่มีอะ
มึงคิดแผนสิมานะอีเจ้าแผนการ
ลุมเดี๋ยวมึงแกล้งพ่อโทรมาพ่อโทรมาปุ๊บทำแมนเลยแล้วก็ตีเนียนออกเลยและพวกมึงห้ามมองเลยนะ
โอ้ยโทษโทษที
โอ๊ยแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยโทษซับสันค่ะ
โทรศัพท์สั่นค่ะ
พ่อโทรมา ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ยมึง
ฮัลโหลครับอ๋อครับพ่ออ๋อกำลังไปเตะบอลครับ
ครับผม
ครับพ่ออยู่กับเพื่อนเต็มเลย
กูจะขับรถออกเลยนะ
ไม่มีตุ๊ดไม่มีตุ๊ด เกลียดจริงพวกตุ๊ดเดี๋ยวเตะความหมดเลย
ไปเลยไปเลยเอาขวานไปสิแก ไปสิ
ใครจะไปยกมือขึ้น